สวัสดีค่ะ Welcome to English Option นะคะ วันนี้จะเป็น episode ที่ 4 แล้วนะคะ ต่อจาก episode ที่ 3 คราวที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพวก numbers นะ ตัวเลข unit ต่างๆ เนาะ หน่วยต่างๆ วันนี้นะคะเราจะไปดูป้ายเตือนนะคะ เราจะเรียกป้ายเตือนเหล่านั้นว่ายังไง วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันเลย Let's get started.
โอเคนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูเรื่อง symbols นะคะ หรือว่าป้ายเตือนต่างๆ สัญลักษณ์ต่างๆ เนาะเขาก็จะเขียนไว้อย่างนี้ค่ะ general warnings and safety symbol มันจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือการเตือนทั่วๆไป general คือทั่วไป warning คือการเตือนเนาะ safety symbol ก็คือเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ก็จะมีคำว่า danger danger ก็คืออันตราย warning คือการเตือน caution ระวัง hazard ก็คืออันตรายนะคะต่างๆ นั่นเองเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ specific hazards ก็คือป้ายเตือนอันนี้นะคะป้ายเตือนอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีข้างล่าง flammable นะคะ flammable คือติดไฟได้นะคะ สามารถเกิดประกายไฟได้ flammable ต่อไป toxic หรือ poison นะคะ ก็คือมีสารเคมีนั่นเองเนาะต่อไปนะคะ danger high voltage อันนี้ก็ระมัดระวังนะคะว่ามีกระแสไฟฟ้าแรงสูงนะคะ high voltage เนาะ ต่อไปนะคะ safety equipment or help ก็คือจะเป็นป้ายเตือนที่เกี่ยวกับ safety equipment ก็คืออุปกรณ์ช่วยป้องกันหรืออุปกรณ์ safety นะก็ help นะคะ ต่อไป exit นะคะ ก็คือทางออกเรารู้อยู่แล้วนะคะ fire alarm fire alarm ก็คือสามารถกดนะคะ เพื่อที่จะเตือนไฟไหม้ได้นะ ก็จะเป็นสัญญาณกริ่งเนาะ exit นะคะ ก็จะมี emergency exit ก็คือเป็นทางออกฉุกเฉิน หรือว่า fire exit นั่นเองนะคะ เป็นทางหนีไฟเนาะ เราจะใช้คำนี้ ต่อไปข้างล่างนะคะ เป็น fire extinguisher ดูข้อนี้ fire extinguisher นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถังดับเพลิงนะคะ H คือมาจาก hospital ก็จะเป็นสีนี้ด้วย ต่อไป first aid นะคะ ก็คือปฐมพยาบาลนะ ต่อไป emergency stop ก็คือการหยุดฉุกเฉินนั่นเอง emergency stop นะคะ ก็คือถ้ากดตรงนี้ปุ๊บทุกอย่างจะหยุดนะคะ โอเค ต่อไป prohibition คือป้ายห้ามนะคะ prohibition คือการห้ามนั่นเอง no entry ค่ะ no entry คือห้ามเข้า no exit ก็คือห้ามออกนะคะ no exit เนาะ ต่อไป no smoking นะคะ ห้ามสูบบุหรี่แน่นอนนะคะก็เขียนอย่างนี้ no smoke ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะ วันนี้เรามาลุยโจทย์นิดหน่อยนะคะ เขาเขียนว่าอะไรคะ มันจะมีป้ายเตือนที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะ ก็คือป้ายห้าม prohibitions เนาะ อันนี้ป้ายห้าม ก็จะเป็น no mobile phones no running นะคะ ห้ามอะไรมันง่ายเนาะ อันนี้เราสามารถดูจากรูปได้ มันก็จะเขียนว่า do not run here ห้ามวิ่งที่นี่ ป้ายอะไรเอ่ย มันจะมี 1 number 1 2 3 4 5 6 number 3 นะคะ do not park here ห้ามจอดรถที่นี่นะ no parking เนาะ number 6 ต่อไป do not exit here คือหมายถึงตรงนี้ห้ามออกไปนะคะ ข้อที่ 5 เนาะ ต่อไป do not smoke here ก็คือห้ามสูบบุหรี่นะคะ อันนี้ง่ายเนาะ number one next one นะคะ do not enter here ห้ามเข้ามา คืออะไรเอ่ย number four นะคะ ต่อไป do not use a mobile phone here มันคืออะไรคะ number two very good.
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เกี่ยวกับพวกป้ายเตือนต่างๆเนาะเดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพวกการบอกวันนะคะ แล้วก็เวลา หวังว่า episode นี้จะเป็นประโยชน์นะคะ สามารถแชร์กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย